รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันธนพรเหลืองทองคำในรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรู้จักกับหลากหลายอาชีพของคนวัยเก๋าที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวพร้อมถ่ายทอดประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ลาฟ้าเปลี่ยน ช้านาน
กับการเริ่มต้นของเช้าวันใหม่นะคะ ที่จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น เราก็จะต้องมีเครื่องดื่มดีๆ สักแก้วนะคะ ที่เราจะต้องดื่มนั่นก็คือโกโก้ เป็นสิ่งที่น้องหนูชื่นชอบมากๆเลยค่ะ เพราะจะทำให้น้องหนูมีพลังในการต่อสู้งานต่อไปค่ะ และวันนี้น้องหนูได้พาคุณผู้ชมมาไกลถึงเมืองรถม้า ที่ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง มารู้จักกับนายตำรวจท่านหนึ่งที่ได้มีการวางแผนเกษียณชีวิตราชการเพื่อมาเป็นเกษตรกรปลูกและแปรรูปโกโก้ ส่วนหน้าตาโกโก้นั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
พลัง ลองชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
และตอนนี้น้องหนูได้มาอยู่กับร้อยตำรวจโทเฉลิมพลบุญธามั่น เจ้าของไร่โกโก้ล้านนาค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียกผมว่าพี่ต่อยก็ได้นะครับ
ค่ะ พี่ต่อยนะคะ
ครับผมเรียกพี่ต่อยครับ
ค่ะ พี่ต่อยคะ ตอนนี้พี่ต่อยยังรับราชการเป็นตำรวจ
ครับยังรับราชการเป็นตำรวจอยู่ที่ศูนย์ฝึก
อืม
ตำรวจภูธรภาคห้า
ค่ะ
อ่าจังหวัดลำปางครับอ่า
อืม
ครับผม
อ่า แล้วทำไมถึงมีความสนใจที่มาปลูกโกโก้ในช่วงนี้คะ
อ่าครับก็เริ่มแรก ก็ดูศึกษาจาก YouTube
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอ๊ะว่าเราจะหลังเกษียณเนี่ยจะทำอะไรดี
อืม
ก็เลยดูพบโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ค่ะ
ที่ เรายังนำเข้า เพราะตราบใดที่ คนเรายังบริโภคช็อกโกแลตและตราบใดที่ผู้หญิงยังต้องการสวยนะครับเพราะว่าโกโก้เนี่ยเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางนะครับ
อืม
และช็อกโกแลตก็เป็นในอาหารที่ ในชีวิตประจำวันของเรายังยังต้องใช้อยู่ประจำเพราะฉะนั้นผมจึงเล็งเห็นโอกาสว่าน่าจะเป็น
อืม
พืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ
อือฮึ
ครับผม
แล้วการปลูกอะสภาพภูมิอากาศอะค่ะทางภาคเหนือของเราเนี่ยคือมีความเหมาะที่จะปลูกโกโก้หรือเปล่าคะ
ครับ ขอเรียนนะครับโกโก้บางคนนึกว่าเป็นพืชทางภาคเหนือหรือว่าพืชทางเขตหนาว
ค่ะ
แต่ไม่ใช่นะครับโกโก้ถิ่นกำเนิดเขามาจากแอฟริกา
อืม
กับ ประเทศที่ส่งออกโกโก้มากที่สุดในโลกคือคอสตาริกา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโกโก้เป็นพืชพืชเขตร้อนนะฮะ การปลูกไม่ยากการเตรียมดินก็คือเขาเหมือนเหมือนเราปลูกผลไม้ทั่วไป
ค่ะ
อ่าก็ไถไถเตรียมดินไว้ก่อนขุดหลุม กว้างห้าสิบเซนลึกห้าสิบเซน
อืม
ยาวห้าสิบเซนนะครับแล้วก็ลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ก็เป็นเป็นขี้วัวขี้อะไรก็ได้นะ
อืม
ระยะห่างของแต่ละหลุมแต่ละแถวสี่เมตรคูณสี่เมตรครับผมนะฮะสี่เมตรคูณสี่เมตรครับ แล้วก็ ควรจะมีระบบน้ำ พืชทุกชนิดต้องมีระบบน้ำฮะไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าโกโก้เป็นพืชทนแล้ง
อืม ค่ะ ก็คือ
ก็เลยไม่ให้น้ำเขาไม่ใช่นะครับ
อืมต้อง ต้องยังต้องการน้ำอยู่อืม
ครับครับอ่าปลูกปลูกเล็กๆเนี่ยก็ก็ก็เหมือนเด็กเล็กเราต้องอนุบาล
ค่ะ อือฮึ
ต้องดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย ของผมใช้เป็น เอ่อเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
ครับไม่ใช้ ยาฆ่าแมลง
อืม
ไม่ใช้
สารเคมี
สารเคมีครับนะครับใช้ปุ๋ยคอก
ค่ะ
แล้วเกิดไอ้พวกแมลงเนี่ยก็ใช้น้ำส้มควันไม้
อืม
ครับผม แรกๆอ่าหนึ่งปีแรกเราต้องดูแลรักษาเขาหน่อยเหมือนเด็กเล็ก
ค่ะ
นะครับเวลาปลูก ควรจะพรางพรางแสงให้เขาพรางแสงหมายถึงมีสแลมมีอะไรไม่ให้เขาโดนแสงโดยตรง
อืม
นะครับแต่พอสักหนึ่งปีขึ้นไปนะครับพอเขาเริ่มเอ่อเริ่มโต
ค่ะ
เขาจะหาแสง
อืม
ต้องการสังเคราะห์แสงพอถึงตอนนั้นนะ เราก็เอาสแลมออกให้เขาแต่น้ำแต่ปุ๋ยก็ยังให้สม่ำเสมอ
อือฮึ
นะครับนี่คือ
ก็คือในในการจัดระบบน้ำอะค่ะ อ่าพี่ต่อยได้มีการเหมือนว่าวางแผนระบบน้ำยังไงบ้างเพราะว่าโกโก้ก็ยังต้องการน้ำน้ำอยู่
ครับผมคือที่ไร่โกโก้ล้านนาของผมมีสองแปลง
ค่ะ
แปลงแรก สี่ร้อยต้น
อือฮึ
ระยะอายุตอนนี้ได้ประมาณเกือบสองปี
ค่ะ
แปลงที่สองปลูกปีที่แล้วก็ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยต้น
ค่ะ
โดยใช้ บ่อบาดาล
อืม
แล้วก็ใช้ submerse ระบบโซลาร์เซลล์ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเสียค่าไฟ
ค่ะ อือฮึ
โดยแบ่งเป็นโซน โซนละหนึ่งร้อยต้น
อืม
ปล่อยน้ำหนึ่งวัน หนึ่งร้อยต้นแล้วก็พักสามวัน
ค่ะ
น้ำมันก็จะดูดมาตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องไป เสียค่าไฟเลยครับใช้พลังงานธรรมชาติครับผม
อืม แล้วก็ในการดูแลรักษาใส่ปุ๋ย ก็คือเราจะใส่ทุกทุกช่วงเวลาไหนคะ
การสำหรับใส่ปุ๋ยนะฮะ
ค่ะ
สามเดือนครั้ง
อือฮึสามเดือนครั้ง
ใช้ไอ้ ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ที่โคนต้นไม่ใช่สุมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสุมแล้วก็มันจะตายเพราะว่า
อืม
รากมันต้องต้องการอากาศหายใจคือรอบๆพุ่ม
ค่ะ
รอบๆพุ่มต้นสามเดือนต่อครั้งก็ประมาณ
สามเดือนต่อหนึ่งครั้ง
ต้นละห้ากิโลหมายถึงว่าตอนนี้โกโก้ผมยังต้นเล็กแต่ถ้าปีสองปีสามปีขึ้นไปเขาก็ต้องการอาหารเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วต้นโกโก้ค่ะที่เราสามารถนำผลผลิตมามาใช้งานได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาต้องมีแบบว่าอายุกี่ปีถึงว่าสามารถนำผลผลิตเขามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้
ครับในทางทฤษฎีนะฮะทางทฤษฎี
ค่ะ
ปีครึ่ง
อืม
ถ้าเรา ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาดีในทางทฤษฎีนะครับ
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติ ต้นปีครึ่งเนี่ยก็เหมือนกับ อะไรเขายังเด็กอยู่ ลูกอาจจะไม่สมบูรณ์
อืม
น่าจะเด็ดทิ้งก่อนแต่ถ้าสองปีสามปีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
เขาจะเติบโตเต็มที่ แบบที่เห็นเนี่ยลูกลูกโกโก้นะจากแม่พันธุ์ที่เขาปลูกมาแล้วสี่ปี
อืม อะอันนี้คือ
ครับ อ่า
ระยะเวลากี่ปีคะถึงจะได้ลูกนี้ขึ้นมา
สี่ปีครับสี่ปีสี่ปีครับ
สี่ปี สี่ปีนะคะเราคือจะได้ผลโกโก้แบบนี้
ครับผม ครับผม
ค่ะ แล้วพี่ต่อยมีวิธีการที่จะมาสังเกตผลโกโก้ค่ะว่าผลโกโก้เนี้ยสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เราจะมีวิธีการสังเกตยังไงบ้างคะ
วิธีการสังเกตว่าโกโก้ว่าสามารถจะเก็บเกี่ยวได้
ค่ะ
นะขอดูแค่สีสี เหลืองสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลืองสัก
อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ถ้าเราปล่อยให้มันมันแก่เกินนะฮะ
ค่ะ
แบบนี้เม็ดโกโก้ข้างในมันจะงอกมันจะไม่สามารถไปทำเป็นช็อกโกแลตได้
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับนี่คือผลโกโก้ที่สามารถจะเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตได้นะครับ
ค่ะ
บอกง่ายครับ เฉาะเฉาะเฉาะนะ
อืม
นี่ครับอ่า
อืม ค่ะ อันนี้
เราจะใช้ เม็ดข้างในเนี่ยนะครับเม็ดข้างในเนี่ยไปทำทำการหมัก หมักเพื่อทำให้เกิดกลิ่นช็อกโกแลต
อือฮึ
ขึ้นมาหมักเจ็ดวันให้เกิดกลิ่นช็อกโกแลตเสร็จแล้วก็จะไปตากแห้งอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปตากแห้งเพื่อที่ให้เป็นผลโกโก้ โกโก้ bean เขาเรียกโกโก้
อืม
bean นะครับอ่า
โกโก้บีนนะคะ
ตากแห้งแล้วสามารถเก็บไว้ได้ อ่าเป็นปีนะครับ
ค่ะ
ส่วนเปลือก เปลือกเปลือกของโกโก้นะฮะ หลังจากเอาเนื้อออกไปแล้วเปลือกเนี่ยเอาไปทำปุ๋ยหมัก เพื่อที่จะเอาไปทำใส่ใส่กับต้นโกโก้กลับคืนสู่ได้
อืม
เป็นเกษตรอินทรีย์ครับผม
ค่ะ แล้วผลที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่พี่บอกว่าถ้าแก่เกินไปเนี่ย เราสามารถนำไปนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกไหมคะ
ครับผมจะให้ดูนะครับอย่างถ้านี่มันแก่เกินนะครับ
อืม
อ่ามันก็ใช้ได้ครับแต่มันจะงอกเกิดเป็นเมล็ดงอกเราจะไปทำเป็นหมักเป็นช็อกโกแลตไม่ได้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ เมล็ดมันก็คือจะงอกออกมาใช่ไหมคะ
ครับงอกแต่ตอนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับอ่า
ค่ะ ในส่วนตรงนี้
เปลือกก็เอาไปทำปุ๋ยหมัก
สามารถ อืม เอาไปทำปุ๋ยหมัก
ผมมีมีอ่างทำปุ๋ยหมัก
ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วในส่วนอื่นๆนะคะของโกโก้เนี่ยคือยังยังมีส่วนไหนบ้างที่สามารถนำมาเป็นผลผลิตต่างๆได้หรือว่านำมาใช้ประโยชน์ได้อีกอะค่ะ
อืม ครับตอนนี้ทาง แม่โจ้มหาลัยแม่โจ้เขากำลังทำการวิจัยโดยที่จะใช้เปลือกของโกโก้เนี่ย
ค่ะ
ไปทำ เครื่องสำอาง
อืม
เพราะตรงตรงคุณดูตรงข้างในนะตรงข้างในรอบในอ่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นคอลลาเจน ครับครับ
อืม
เขาจะขูดเอาตัวเนี้ย
ค่ะ
กำลังทำการวิจัยไปทำเครื่องสำอางแล้วก็ไปทำอาหารเสริม ครับผม
อืม จะช่วงอ่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณ
แล้ว อ่า ครับครับผมครับผมอ่าแล้วเกี่ยวกับใบโกโก้ถ้าว่าสมบูรณ์เต็มที่ใบเขาจะใหญ่มากเขาจะเอาไปทำเป็น
อือฮึ ค่ะ อืม
ภาชนะ
ค่ะ
ถ้าภาชนะที่ว่าทำเป็นถ้วยเป็นจานอะไรที่เขาเขาเขามีแม่พิมพ์กด
อือฮึ
ครับผมอ่าฮะ
ก็คือเป็นวัสดุสิ่งของใช้ที่คือผลิตมาจากธรรมชาติ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ แล้วนอกจากจะมีผลโกโก้แล้วมีใบแล้วแล้วยังมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
เอ่อก็ก็ ต้นมัน คือโกโก้เป็นไม้ยืนต้นอายุถึงหกเจ็ดสิบปี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถึงตอนนั้นก็คง ใช้ลำต้นน่ะทำฟืน
อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีส่วนต่างๆของต้นโกโก้ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ก็คือเกือบทั้งต้นเลยแหละที่นำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ
ครับเกือบทุก เกือบทุกส่วนฮะ
ค่ะแล้วในการขยายพันธุ์ของโกโก้อะคะเรามีวิธีการขยายพันธุ์ยังไงบ้าง
ครับตอนนี้ในประเทศไทยเรายังขยายพันธุ์โดยใช้เม็ดเพาะเม็ดอยู่นะฮะครับผมเคยมีคนลองเสียบกิ่งหรืออ่าตอนกิ่งก็ไม่เป็นไม่ไม่ประสบผลสำเร็จ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมก็ต้องต้องใช้เมล็ดของโกโก้อย่างเดียว
ครับ ครับครับ
อือฮึก็คือถ้าถ้าอย่างเงี้ยที่ ที่พี่ต่อยได้บอกนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยคือเราสามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้ไหมคะ แบบนี้เลย
ได้
ถ้าถ้าเป็นแบบนี้อือหือ
ได้ครับได้ครับอ่า
ก็คือ
อ่าคือถ้าเม็ดแก่แบบนี้
ค่ะ
เอาไปเพาะเม็ดขยายพันธุ์ได้
อืม
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นวิธีของการขยายพันธุ์นะคะ แล้วนอกจากที่แบบว่าเราได้รู้ส่วน
ครับผม
อ่า ต่างๆของโกโก้แล้วค่ะ สามารถนำส่วนต่างๆเนี่ยไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างคะ
ครับผมอ่าขั้นแรกนะฮะเอ่อเราได้เราได้ผลสดแล้วใช่ไหมครับเนี่ยครับเราได้ผลสดเราก็จะมาผ่ามาผ่าผลสดนะครับเอาเอาเนื้อในของโกโก้เนี่ยฮะเนื้อในครับควักออกมาเนื้อในไปทำการหมักก็จะมีถังมีบ่อหมักนะ
ค่ะ อือฮึ
ทำการหมักเจ็ดวันเพื่อที่โกโก้จะเกิดการมีปฏิกิริยากับจุลินทรีย์
ค่ะ
ให้เกิดกลิ่นกลิ่นของช็อกโกแลตเหมือนเหมือนเราทำปลาร้าก็จะได้กลิ่นปลาร้า
ค่ะ อืม
แต่ทำโกโก้จะได้กลิ่นช็อกโกแลตอ่านะครับมีกรรมวิธีคือคือหมักไว้เฉยๆครับมีกลิ่นเฉพาะแล้วระหว่างที่หมักมันจะมีนี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เกิดขึ้นน้ำโกโก้สด
อือฮึ เขาก็จะมีมีกลิ่นเฉพาะของเขาเลย ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งมันจะไหลหยดออกมาจากการการการทับทับตัวของมันมันก็จะไหลหยดไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
รสชาติของน้ำโกโก้สดเนี่ยเอ่อเป็นเอกลักษณ์ครับมันไม่เหมือนกับน้ำผลไม้อะไรในโลกครับแล้วก็เราเอามาสังเคราะห์ไม่ได้วิธีเก็บก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเพราะมันเสียง่ายถ้าเกิดไว้ในอุณหภูมิปกติเนี่ยก็จะกลายเป็นไวน์
อืม อืม
ทำไวน์ได้โกโก้ทำเบียร์ได้นะครับนะครับ
ทำไวน์ แล้ว แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือ
เหมือนว่าเราสามารถเก็บได้ ได้กี่วัน ถ้าสมมุติว่าเราแปรรูปมาเป็นน้ำโกโก้แล้ว
ก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดวันเท่าที่ผมทิ้งไว้ถ้าเกินมันจะออกรสเปรี้ยวเป็นไวน์
อืม ค่ะ เป็นไวน์
กลายเป็นไวน์เป็นขวดไวน์อะไรตรงนั้นแหละนะฮะเป็นไวน์ครับผมแต่เขาเน้นกินสดเหมือนน้ำตาลสดน้ำอ้อยสดนะครับ
ค่ะ ก็คือ อืม แล้วมีประโยชน์ยังไงต่อร่างกายเราบ้างคะ
เอ่อไอ้น้ำโกโก้นะฮะ
ค่ะ
มีวิตามินซีสูง
ค่ะ
นะช่วยบำรุงผิวพรรณ
อือฮึ
คอลลาเจนสูงนะครับ
อืม
ดื่มแล้วสดชื่นนะครับครับผม
ค่ะ
ชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆ เปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกันวัยเก๋าเล่าอาชีพวัยเก๋าเล่าอาชีพ
แล้ว
และ ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อเราเอาไปหมักเจ็ดวันเสร็จแล้วก็จะเอาไปตากอีกเจ็ด เจ็ดวันนะครับ
เจ็ดวันเหมือนกัน
นะตากก็จะได้เป็นโกโก้บีน
โกโก้บีน
โกโก้บีนตากแล้วเจ็ดวันเราก็แล้วก็พลิกพลิกตลอดเวลาให้ความร้อนทั่วถึง
ค่ะ
แล้วก็เก็บเราสามารถเก็บได้เป็นปีโกโก้บีนนะเก็บได้เป็นปีต่อไปนะฮะหลังจากว่า
อืม
เสร็จเป็นโกโก้ bean เราจะเอามาทำเป็นช็อกโกแลต
ค่ะ
เราจะทำยังไงนะครับอ่าคือเอาเม็ดตัวนี้แหละไปคั่วไฟอ่อนๆ
ใช่ อือฮึ
คั่วไฟอ่อนๆคั่วเสร็จแล้วก็เอามากระเทาะเม็ด ก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ อืมอ่ะ
อันนี้คือ
ค่ะเรากระเทาะออกมาแล้ว
โกโก้ที่ผ่านการคั่วและกระเทาะแล้วเขาเรียกว่าโกโก้ nib ครับ
ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้
นะฮะ อ่า โกโก้ nib ฮะ กินก็จะเหมือนช็อกโกแลตเลยสามารถ
อืม หนูขอ
อ่า
ขอดมหน่อยค่ะ
สามารถทานได้ครับ
ทานได้ทานได้เลยอะค่ะ
ทานได้ครับ ได้ครับ คุณเหมือนกับคุณทานช็อกโกแลตเลย
อืมใช่ใช่
อืม
กินเหมือนช็อกโกแลต
นี่แหละครับไอ้นี่แหละคือผลิตภัณฑ์ที่เราจะเอาทำช็อกโกแลตนะครับ
อืม
เราจะเอาโกโก้ nib นะฮะ ถ้า โกโก้ nib ถ้าสมมุติเราเราไปสกัด สกัดเอาน้ำมันออก มันก็จะได้น้ำมันโกโก้ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
น้ำมันโกโก้หนึ่งส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะคือผงโกโก้
อืม
อ่ะอ่ะน้องหนูดูนี่ผงโกโก้
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผงโกโก้นะคะ
ผงโกโก้นี่เกิดจากเอาโกโก้ nib ไปสกัดเอาน้ำมันออก ส่วนหนึ่งก็คือผงโกโก้
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำมันโกโก้
ค่ะ
ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัว ที่มีประโยชน์นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ลดความอ้วน สำหรับท่านที่จะลดความอ้วนนะ น้ำมัน เมื่อเราสกัดแล้วมันจะยังเป็นมีส่วนผสมของตะกอน ตะกอนโกโก้เราก็จะเอาไปกรองอีกที โดยใช้กระดาษกรองโดยเฉพาะ
ค่ะ
กรองเพื่อให้ได้ความบริสุทธิ์ นี่ครับ นี่จะเป็น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
butter โกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
butter โกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อ่า สำหรับท่านที่มังสวิรัติหรือคีโตนะครับอืม
หนูขออนุญาตดมนะคะ แต่อันนี้มันก็จะกลิ่นกลิ่นก็จะไม่ไม่ออกเป็นกลิ่นช็อกโกแลต
ครับจะจะมีกลิ่นหอมหน่อยๆนิดๆอ่ะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เอาไปทำเป็นส่วนประกอบของ ขนมปังคุกกี้เค้กที่ว่า
อืม
เป็นคีโตครับ
ค่ะ
เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางนี่ครับทำลิปสติก
อืม
ทำครีมบำรุงผิว ของผู้หญิงนะครับ นะครับอ่าแล้วก็จะได้ผง ผงโกโก้ที่เราชงดื่มกันทุกวัน
อืมอันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ครับผม
ทางไร่ของเราได้ผลิตขึ้น
ครับผมทาง
เป็นผงโกโก้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผมไม่ผสมเอ่ออะไรอะที่ว่าสารที่ว่า
ค่ะ
กันบูด
ค่ะ
ไม่แต่งสีไม่เจือกลิ่น
อืม
คือนี่ล้วนๆเลยครับผม
ค่ะ ก็เป็น จากธรรมชาติล้วนๆนะคะแล้วอย่างสรรพคุณนะคะอย่างเราบอกว่าเป็นโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์สรรพคุณของเราก็คือ
ครับ ช่วยลดลดระดับไขมันในเลือด
อืม
ลดความดันโลหิตอ่า
ค่ะ
ช่วยลดระดับน้ำตาลนะครับอ่าป้องกันฟันผุและทำให้อารมณ์ดีครับเพราะเพราะมันมีสาร
อืม ค่ะ ยิ่งยิ่งทานช็อกโกแลตไปเราก็จะแบบว่าอารมณ์ดีทั้งวันเลย
ครับ ช็อกโกแลตไม่ทำให้อ้วนนะครับ แต่ที่ทำให้อ้วนคือน้ำตาลในช็อกโกแลตนะครับ
อืม
อ่าอันนี้คือขั้นตอนการทำโกโก้
ค่ะ
อีกขั้นตอนหนึ่งท่านรู้ไหมช็อกโกแลตทำมาจากอะไรทำมาจากตัวนี้แหละครับเนี่ยฮะอันนี้คือโกโก้ nib นะครับ
อืม
อ่าโกโก้ nib เนี่ยเอาไปปั่นในเครื่องโม่
ค่ะ
โดยไม่แยกไขมันออกคือปั่นรวมกันเจ็ดสิบสองชั่วโมงจะได้เป็นช็อกโกแลต
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาล
ค่ะ
คือก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมเนี่ยเริ่มละลายแล้วเพราะอากาศร้อนนะครับ
อืม ค่ะ แล้วหนูขอดูหน่อยค่ะ อันนี้เป็น โก
dark chocolate dark ร้อย
ดาร์กช็อกโกแลตเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนูหนูหนูขออนุญาตนะคะ อันนี้สามารถชิมได้เลย
ชิมได้เลยครับ
อันจะเป็นช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
พี่ต่อยคะแล้วดาร์กช็อกโกแลตอะค่ะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างคะ
วิธีทำก่อนที่จะไปเป็น dark chocolate
ค่ะ
ก็มาจากเริ่มจากโกโก้ nib ที่เราเขาเราทำการคั่วและกระเทาะเมล็ดออกแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เอาไปปั่นในเครื่องโม่ช็อกโกแลต
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นของเขาโดยเฉพาะ
อืม
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
เจ็ดสิบสองชั่วโมง
โดยไม่ผสมน้ำตาลมันก็จะได้มาเป็นหลังผ่านไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะฮะก็จะกลายเป็นช็อกโกแลตเหลวๆ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็เอามาใส่แม่พิมพ์
อืม
จะให้เป็นทรงอะไรก็ได้เป็นหัวใจหรือเป็นเป็นบาร์เป็นอะไรก็ได้จะไม่มีรสหวาน
ค่ะ
จะเป็นมีรสชาติของช็อกโกแลต ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนะครับ
อื ม ค่ะ แล้วดาร์กช็อกโกแลตอะค่ะสามารถนำไปเป็นส่วนผสมของอะไรได้บ้าง คือเอาไปทำขนมหรือว่าไปทำเค้กอะไรต่างๆอะค่ะ
อ่าครับคืออ่าสามารถไปทำเป็นส่วนขนมของคุกกี้เป็นบราวนี่เป็นอะไรก็ได้หรือเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตร้อนช็อกโกแลตเย็น
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติว่าเราชอบมีรสหวานใช่ไหมฮะก็ไปผสมกับนม
ค่ะ อืม
นมข้นหวานหรือน้ำตาลอ่าละลายละลายแล้วก็ถ้ากินช็อกโกแลตร้อนก็ก็ชงกับน้ำร้อน
ค่ะ
ถ้าจะกินช็อกโกแลตเย็นก็ใส่น้ำแข็งนะครับ
อืม
ความหวานอยู่ที่เราพึงพอใจ
ค่ะ
ครับผม
แล้วน้องหนูอยากทราบว่าคำว่าแบบโกโก้กับช็อกโกแลตมีความต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างคะ
อ่าต่างกันครับ
ค่ะ
แต่ผลิตมาจากตัวนี้เหมือนกัน
อืม
ต่างกันคือโกโก้เอาไปสกัดเอาน้ำมันออก
ค่ะ
นะฮะอ่าจะได้ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้คือผงโกโก้ส่วนช็อกโกแลตมาจากตัวนี้ครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่สกัดน้ำมัน
อือฮึ
อ่าคือคือบดรวมกันก็จะได้เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนี่ยไม่หวานนะครับกินช็อกโกแลตไม่อ้วนนะครับที่อ้วนเพราะว่ากินน้ำตาลครับ
อือฮึเพราะว่าบางอย่างก็คือที่เราทานก็คือเป็นช็อกโกแลตถ้ามีรสหวานนี่คือเราจะรู้ได้เลยว่าต้องมีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช็อกโกแลตเพียวๆเลยก็คือเขาก็จะไม่ได้มีรสหวานอะไรเลยค่ะ
นะฮะ ครับครับ ใช่ครับ คือจะ ครับครับผมนะฮะ
แล้วนอกเหนือจากดาร์กช็อกโกแลตแล้วอะค่ะเราก็อ่าจะมีในส่วนของอะไรบ้างคะที่สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้
ครับอ่านะฮะ สบู่สครับโกโก้นะครับ
ค่ะ
คือได้จาก หลังจากที่เราไปไปไปแยกตัวนี้ออก
อืม
แยกแยกตัวนี้เป็นผงโกโก้
แยก ค่ะ
แล้วก็มันจะได้ น้ำมันโกโก้ ซึ่งมีส่วนผสมของของกากช็อกโกแลตอยู่
ค่ะ
เราก็จะเอาไปกรองผ่านกระดาษกรอง เพื่อที่จะแยกจนเป็นไขมันบริสุทธิ์ตัวนี้
อืม
แล้วก็จะเหลือกากโกโก้นะครับ คือสครับ
ค่ะ
เราก็มาทำกรรมวิธีผลิตเป็นสบู่โกโก้ ประโยชน์นะครับ มีวิตามิน อี สูงนะ
อืม
ช่วยให้ผิวพรรณสดชื่น เพราะว่ามันมีไขมันของของช็อกโกแลตอยู่นะครับอ่าอ่านะครับอืม
ค่ะ
แก้ผดผื่นคัน แก้ลดการอักเสบครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ของ
อืม
จากโกโก้ครับครับผมอ่าฮะ
ค่ะ อ่ะก็จะเห็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่จากโกโก้นะคะ ก็จะมีมากมายเลย ก็จะเป็นสบู่สบู่โกโก้สครับนะคะแล้วก็อ่าถ้าในอนาคตอะค่ะ
ครับผม
อยากจะมีแบบว่าเป็นแบบสบู่เหลวไหมคะ สบู่เหลวโกโก้เราสามารถทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
อืม
ผมเคยผลิต เป็นโลชั่น
ค่ะ
โลชั่นบำรุงผิว
ค่ะ
ซึ่งผมก็ใช้อยู่
ค่ะ
แล้วก็ทำครีมนวดผม
อืม
ทำแชมพูสระผม
ค่ะ
ซึ่งมีส่วนผสมของไอ้โกโก้ครับผม
โกโก้ ก็คือสามารถแบบว่าเราสามารถแปลแปลโกโก้เนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายๆอย่างเลยนะคะอ่าแล้วผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้ามีความสนใจสามารถ
ครับครับ
ติดต่อพี่ต่อยได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับ ติดต่อมาทาง Facebook โกโก้ล้านนาได้เลยครับในในเพจของโกโก้ล้านนาครับ ครับเข้ามาเยี่ยมมาชมได้ครับอยู่ที่ตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับครับเข้ามาเยี่ยมมาชมได้ครับผมครับ
แล้วระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวผลโกโก้อะค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับโกโก้เนี่ยนะฮะหลังจากที่เขามีลูกแล้วครับถึงวัยเจริญพันธุ์เรียบร้อยแล้วฮะ
ค่ะ
การเก็บเกี่ยวคือทุกสิบห้าวันทั้งปีไม่มีฤดูกาลนะครับสิบห้าวันจะเก็บหนึ่งครั้ง
ค่ะ อืม
ในสวนผมผมจะแบ่งเป็นสองโซน
ค่ะ
โซน A เก็บสิบวันที่หนึ่งโซนโซน B เก็บสิบห้าแล้วก็จะสลับไปโซน A
อือฮึ อืม
จะได้มีผลผลิตต่อเนื่องทั้งปีในการที่เรามาแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ
อืมค่ะ
โกโก้ไม่มีฤดูกาลนะครับเก็บได้ทุกสิบห้าวันครับผม
อืมเก็บเกี่ยวได้ทุกสิบห้าวันนะคะแล้วอย่าง ในการ ขายอะค่ะเราก็คือว่า เขาขายกันยังไงคะเป็นกิโลหรือว่าผลหนึ่งราคาเท่าไหร่
ครับโกโก้ซื้อขายเป็นกิโลกรัมครับ
อืม
ราคาก็อยู่ที่กลไกของการของท้องตลาดในแต่ฤดูกาลมันไม่แน่นอนนะครับ
อืมค่ะ
กิโลนึงอาจจะ อ่าประมาณสามลูกครับถือว่าเป็นผลไม้ที่มีราคาแพงนะฮะสองสามลูกกิโลหนึ่งครับครับผมอาจจะอ่ามันราคามันจะเริ่มต้นที่แปดบาทสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะในท้องตลาดมีผลผลิตเยอะหรือมีผลผลิตน้อยครับผม
ค่ะ อืมค่ะพี่ต่อยคะในการใช้ชีวิตอะค่ะในการรับราชการนะคะแล้วพี่ต่อยได้ผันตัวมาเป็นเกษตรกรแบบเต็มตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ครับผมเอ่อ ตอนนี้ผมยังรับราชการอยู่นะครับ
ค่ะ
ความแตกต่างคือในชีวิตราชการเนี่ยคือเราต้องมีระเบียบวินัยนะเราต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับเอ่อส่วนสำหรับที่ผมมาทำเกษตรกรมันรู้สึกว่ามันมีความสุข
อือฮึ ค่ะ
คือเราเป็นนายของตัวเองครับตื่นเมื่อไหร่ก็ได้อ่าผมมีความสุขกับการมาทำเอ่อสวนเกษตรถึงแม้ว่าตอนนี้ยังจะไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไร
อืม ค่ะ
อ่าผลประกอบการแต่ผมมีความสุขที่ได้มาทำไร่ทำสวน
ค่ะ อืม
นะครับไม่ไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบแต่เวลาผมกลับไปรับราชการอ่าเราก็ต้องมีกฎระเบียบวินัยของข้าราชการครับผม
ค่ะ แล้วท้ายนี้นะคะอยากจะให้พี่ต่อยอะค่ะช่วยฝากแง่คิดดีๆค่ะให้กับผู้ที่กำลังเกษียณแล้วก็ผู้ที่เกษียณแล้วค่ะขอฝากสักนิดนึงค่ะ
ครับผมสำหรับเอ่อ ผู้ที่เตรียมตัว เอ่อหลังวัยเกษียณนะฮะผมฝากไว้ว่าเอ่อถ้าเป็นความสุขถ้าคุณชอบสิ่งไหนที่เป็นความสุข ก็ก็จงทำ ไม่จำเป็นจะต้องมาทำเกษตรเหมือนผมก็ได้ครับมันมีหลากหลายถ้าเราหลังจากเกษียณมาแล้วถ้าเราไม่หางานทำมันจะทำให้กับอะไรไง เป็นโรคซึมเศร้าทำให้ชีวิตขาดประโยชน์ครับ รีบๆหา งานอดิเรกเพื่อทำไม่ให้เหงากันนะครับครับผม
ค่ะและนี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆที่น่ายกย่องในความมุ่งมั่นของการเตรียมความพร้อมชีวิตหลังเกษียณราชการค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบคุณร้อยตำรวจโทเฉลิมพลบุญทามั่นที่ได้ให้เกียรติมาให้ข้อมูลดีๆกับทางรายการในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้น้องหนูและพี่ต่อยพร้อมด้วยทีมงานวัยเก๋าเล่าอาชีพต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
วัยเก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายมุมมอง